สวัสดีค่ะ Wan Wiwanviva นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้ว <laughs> ก็คือที่แบบดูแบบประมาณชุดประมาณนี้เนาะ ถ้าใครติดตามก็คือเพิ่งกลับมาจากพิจิตรมาแหละ นั่งรถ4ชั่วโมง เยอะไหม <laughs> ก็เยอะอยู่นะ <laughs> โอเค ก็สนุกดี ได้ไปให้อาหารจระเข้ด้วย จระเข้ขึ้นมาปุ๊บ ตกใจ <laughs> แต่ก็เป็นประสบการณ์นะ ให้แบบอะไรนะ ซี่โครงไก่อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ของสดนะ ของแบบที่เขาแบบตายแล้วเนาะ ก็ แล้วไงต่อ ง <laughs> ง โอเค เอามาเล่าให้ฟังว่าเวลาแบบอากาศร้อนๆอย่างนี้แล้วก็นั่งรถแล้วมันจะร้อนแบบรถเขาก็เปิดก็แอร์เย็นนะคะ แต่ว่าทั้งแอร์ที่เย็นกับ ทั้งความร้อนที่แบบรถมันไม่ได้ป้องกัน UV ขนาดนั้นเนาะ ก็จะทำให้เราแบบ กลับมาแบบเธอไปเที่ยวไหนอะหน้าเข้มเชียว <laughs> เราก็ต้องมีป้องกันอะไรกันบ้างนั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง ของคิเซ่นะคะ เป็นกันแดด อันนี้ก็คือสูตร sensitive เนาะ ใช้ได้ seb derm ก็ใช้ได้ ติดสารสเตียรอยด์ก็ใช้ได้ค่ะ ก็คืออันนี้นะ มันก็สามารถเราไปไหนมาไหนเราก็ต้องทา makeup อยู่แล้ว ก็ ทาทับ makeup ได้เลย ก็แล้วแต่ความถี่ก็ประมาณสักเพื่อความสบายใจก็รู้สึกแบบ2ชั่วโมงแล้วทาอีกละกัน <laughs> อะไรอย่างนี้ ก็ทาเพื่อแบบ สามารถแบบทาแล้วถามว่าแป้งต้องทับไหม ก็คือแล้วแต่ค่ะ มันไม่มันเลยค่ะ พอทาปุ๊บมันก็ไม่เป็นคราบ ไม่มัน แล้วแต่จะไม่อยากหนาก็ไม่ต้องลงแป้ง แต่ถ้าแบบคนชอบแบบเพื่อความสบายใจแบบฉันอยากแบบแห้งกริบกริบแบบมากอย่างเงี้ย ก็ลงแป้งได้ค่ะ แล้วก็แบบ แล้วถามว่า แล้วครั้งแรกเลยอะ ลงครั้งแรกก่อนเมคอัพไหม ส่วนตัววันเองอะวันจะลงไอ้นี่ค่ะ ตัวแบบรองพื้นเนาะ ที่วันเคยพูดไปแล้ว มันจะมีกันแดดอยู่แล้ว มันก็จะลงตัวนี้ไป <laughs> ก็พอระหว่างวันมันก็มีตัวก็คือตัว กันแดดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ก็ทาซ้ำได้ ก็พวกนี้ถามว่าทำไมต้องแบบกังวล นอกจากแบบ เธอไปทำอะไรนะ เธอดำขึ้นดำลง อะไรประมาณนี้ นอกจากคำถามนั้นที่เราหลีกเลี่ยงแล้วก็คือ แดดเนี่ยมันช่วยทำให้เราอะเกิดริ้วรอย วันนี้เห็นไหมอะ ทรงกระบัง <laughs> ดูผู้ทรงสูงอายุมากเลย <laughs> เธอก็ไม่กล้าอัดทรงกระบังกับ แบบว่าเพื่อนๆโซเชียลมีเดียนะ <laughs> ไม่กล้าออก เอาแบบว่าคลายกระบังออกมาแล้ว แล้วถึงจะมาคุยมาเมาด้วย <laughs> คือแบบว่า คือแบบผมทรงผมเนาะ ก็มีส่วนกับหน้า และอีกอย่างหนึ่งผิวหน้าเหมือนกันเลย ดังนั้นก็เลยฝากด้วยนะคะ สาวๆ หนุ่มๆ หนุ่มๆก็ใช้นะ เขาก็ชอบไอเทมนี้ เขาบอกว่า มันแบบ ไม่เหนอะไง ไม่เหม็น ไม่อะไรแบบโอเคดี เลิศ ก็ฝาก ดูแลตัวเองนะคะ บ๊ายบาย